เกลือทำขึ้นมาได้จากหลายวิธี ที่ใกล้ตัวพวกเราที่สุดก็คือ นาเกลือ หรือที่เรียกว่าเกลือสมุทรนั่นเอง นาเกลือต้องอยู่ใกล้ชายทะเล แถวสมุทรสงครามนี่เอง ทุกปีในเดือนตุลาคม หลังหน้าฝน ชาวนาก็จะเตรียมนาเกลือไว้5ผืนติดกัน ทำคันดินให้สูงเพื่อปล่อยน้ำทะเลเข้ามาเก็บไว้ ปล่อยน้ำทะเลเข้านาเกลือทีละผืนจนครบ4ผืน ใช้เวลาประมาณ1 เดือนครึ่ง ให้ความเค็มของน้ำได้ที่ นาเกลือส่วนสุดท้ายเรียกว่า นาดอก ชาวนาจะกลิ้งบดทับพื้นผิวดิน ประมาณ5 ครั้ง ครั้งละ5 วัน เสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำเข้ามา ทิ้งตากแดดไว้ให้แห้งตกผลึกเป็นเม็ดเกลือ เรียกว่าดอกเกลือ ตะล่อมรวมให้เป็นกองสวยๆแล้วก็เก็บไปใช้ได้เลย เกลือสมุทรที่ทำจากน้ำทะเลแบบนี้ มีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ตั้ง 24 ชนิด บอกคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยกันซื้อเกลือสมุทรกันเยอะๆนะครับ จะได้ช่วยชาวนาเกลือของไทยด้วย